ค่ะหลังจากอัน ล่าง เรือเสร็จแล้วหิวข้าวแล้วค่ะ แล้วอยากตำบักหุ่งกินจักหน่อยนะคะ บรรยากาศเรือนะคะ อืม ไม่ได้ลืมเอาสากมาจะกินได้จังไงโอ้สากอายุไก่แต่ลืม อ๋อ ค่ะ อยากกินตำบักหุ่งไหมค่ะก็เลยมาตำบักหุ่งกินค่ะ เออบาดนี้ <laughs> คือเอาบักหุ่งมากูสิตำกินกับอีหยังละบาด บักแตงก็บ่ได้เอามานำ อือ แก้วซาด โอ้ยตายกู นี่ตำใส่อีหยังละบาด <laughs> บักหุ่งก็บ่ได้เอามา เออบาดนี้ เอาตามน้ำจิ้มกับข้าวเหนียวกันแล้วกันเนาะ หรือเอาบักหุ่งมานำ บักแตงก็บ่ได้เอามานำค่ะลืม ตำส้มตำ เฮ็ดจังไดนะ ลืมค่ะ ขอย้ายกล้องนะคะ เฮ้ยบัดนี้ เอาแต่ครกกับสากปลาดงปลาแดกมีบัดนี้วัตถุดิบ ลืมวัตถุดิบมาด้วยเฮาสิตำอีหยังละบาดนี้ <laughs> โอ้ยนอนนางเลยลืมเฮ็ดจังไดล่ะคะ น้ำปลาก็เอามาข้าวเหนียวก็เอามานะคะ มีหอดผักสะเดา โอ้ยปลาแดกก็มีค่ะเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ มะละกอบักแตงก็บ่ได้เอามานำค่ะเฮ็ดจังไดล่ะนาง โอ้เราต้องทำแบบที่เรามีนะคะ เบิ่งนะคะขออนุญาตเปลี่ยนกล้องจักหน่อยนะคะรู้สึกว่า ค่ะ ต่อนะคะ เอาครกก็สากหมาค่ะ น้ำปงน้ำปลาก็เอาหมาค่ะ ปลาแดกก็เอาหมาข้าวเหนียวก็เอาหมา บัก บักสตอนะคะผักตอแหลก็เอามา สะเดาก็เอามาแต่บ่ได้เอา ลืมเอาบักหุ่ง กับบักแตงว่าสิเอามาทิ้งใส่ตะกร้าเดี๋ยวลืมค่ะเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้นางเอ้ยนาง นางสิกินจังไดล่ะบาดนี้บ่มีตำบักหุ่ง โอ้ยเนาะบาดนี้ เฮ็ดจังไดล่ะคะบาดนี้ กันลืมแม่ โอ้ ขอโทษขอโพยเด้อลืมลืมลืม ลืมบัดนี่แม่ครัวหัวป่า เฮ็ดเครื่องตำบักหุ่งก็แล้วกันเนาะ เครื่องน้ำตำบักหุ่งบ่มีสิบ่หยังก็เอาน้ำข้าวเหนียวจิ้มก็โอเคแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดครัวหัวป่านะคะ ลืม <laughs> โอ้ยนางเอ้ยแม่นหยังคือคนลืมจังซี่ หรือว่าบักหุ่งมาค่ะ <laughs> เครื่องครกอีหยังก็เรียบร้อยแล้วค่ะลืมไหมค่ะ นี่ก็ตำเอาแต่น้ำ กินน้ำตำบักหุ่งก็พอกันเนาะข้าวเหนียวจ้ำก็แซ่บค่ะ <laughs> โอ้ยว่าสิกินตำบักหุ่งคักๆลืมค่ะลืมเอาเส้นบักหุ่งมานำ อืมเนาะเฮ็ดจังไดเนาะนางเนาะตั้งก็เอาน้ำแต่ตำบักหุ่งก็พอแล้วค่ะ มันคือเป็นจังซี่นางเอ้ย มันหยังเฮาคือลืมเนาะโอ้ยลืมคักลืมแน่ ท่านก็เอาตำแต่น้ำบักหุ่ง บ่ต้องจ้ำบ่กินเส้นจ้ำแต่น้ำมันซื่อๆก็ได้ดอกบ่มีเส้นค่ะ <laughs> โอ้แล้วก็ขำเจ้าของ <laughs> ยังไงกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นะคะวิถีชีวิต ยังไงกดติดตามด้วยนะคะสาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นะคะเราเป็นกำลังใจให้กันนะคะช่วงนี้โควิดต้องระวังตัวนะคะสวัสดี ค่ะ ตำบักหุ่งเด้อค่ะ แต่ห่างบ่มีบักหุ่ง เฮ็ดจังไหนล่ะคะ <laughs> ขำตัวของ ตำส้มตำของบ่มีเส้นตำน้ำมันก็แล้วกันแล้วเนาะเฮาเนาะ อืมคือเป็นคนจังซี่นาง นายอ่อนลืมเส้นค่ะ ลืมเส้นบักหุ่งว่าสิหยิบมาก็ลืมค่ะ มันก็เอาแต่ข้าวเหนียวกับจ้ำก็พอแล้วล่ะเนาะ อืมเป็นหยังคือเป็นคนขี้ลืมนะคะ แต่นายอุบาทลืมค่ะลืม อืม เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้บ่มีบักหุ่งก็มีแต่สตอเอาสตอลงก็ได้ดอกค่ะ ฝานเข้าไปเลยค่ะ ฝานฮอดเปลือกเลยค่ะบ่มีเส้นค่ะ สิแซ่บอยู่ดอกค่ะ แม่ครัวหัวป่า ฟินแลนด์นะคะ <laughs> พูดแล้วก็หัวเราะเจ้าของค่ะ ใส่เข้าไปค่ะไม่ยังก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ผักนี่ค่ะ แบบพิสดาร มันบ่ได้เอาบักเส้นบักฮุงมาแม่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะลืมแม่ อืมก็สิแซ่บอยู่ดอกตำเข้าไปค่ะ อืม เห็นบ่น่ะอืม สุดยอด โอ้แซ่บคือกันเท่าล่ะค่ะ หัวหอมค่ะ เออเฮ็ดแบบพิสดารแซ่บแซ่บค่ะแซ่บ ว่าจิมากินตำบักหุ่งคักๆดันเอาเส้นบักหุ่งลืมค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ผักสะเดา ใบสะเดาค่ะ สะตอหมดแล้วบ่ฮึเอามาสะตอก็เอามาหมดแล้ว อืมมีหยังล่ะนี่ บักอื้อ หน่วยบักอื้อค่ะปลูกไว้อยู่ข้างบ้านเลยอยู่แค่นี้แหละค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ มันบ่มีเส้นไหมคะ อืมเนาะนาง มันคือเป็นคนจั่งซี้ เป็นคนลืมค่ะ ขี้ลืมไหมคะ อืม ขอสากไว้จักหน่อยเด้อค่ะ โอ้ยว่าสิกินตำบักหุ่งแซ่บๆ อืมขวดแห้งเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะ อืมเนาะสู มันเป็นคนขี้ลืมเนาะค่ะ มาหิวข้าวเลยค่ะ <laughs> ว่าจะเอาตำบักหุ่งมากินบรรยากาศเรือส่งท้ายเรือเวลาก่อนเอาเรือขึ้นค่ะ สารพัดเลยค่ะทั้งสตอ ซึ่งใบอันนั้นมาเด้อค่ะมากินข้าว โอ้ยเนาะเฮาลืมอืม อืมฮ่าฮ่า อืมหอมน้ำ อืม อย่างเฮาคือลืมอืมขอข้าวค่ะ อืม ผักสะเดากับสตอค่ะ มันบ่มีบักหุ่งลืมบักหุ่งค่ะ อืม อร่อย อืม ชอบแซ่บค่ะแซ่บ อืม อืม เจ้าค่ะ แบบช่องหนานะคะ อืม ขออนุญาตย้ายกล้องนะคะ แบบช่องหนาค่ะ สร้างเป็นเนาะนางเนาะ อันนี้แหละค่ะ แต่ช่องอ่ะ อืม ตำข้าว อืม อืม อืมในครัวหัวปากค่ะ <laughs> ตำบะฮุงก็ลืมหรือว่าบะฮุงมาก็เลยได้แต่ ตำส้มตำใส่สะตอก็ใส่อัน อะไรนะขมๆนั่นลืมอีกแล้วสะเดาใบใบสะเดานะคะ ลืมนะ อืมอย่างคือลืมอยู่เนาะ ก็แซ่บอยู่ที่กันนะคะ นายกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ด นางเอ็มอ่อนฟินแลนด์นะคะสาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นะคะ ไว้ตั้งแต่ต้องขอโทษขอโพยสวัสดีค่ะ